ขอความเจริญผาสุขในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ก้าวเข้ามาแทนที่ เมื่อพิจารณาให้ดีด้วยความแยบคาย เราจะพบว่าบางครั้ง เรากำลังหลอกตัวเองกันอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่เห็นมีอะไรเก่าอะไรใหม่เลย นอกจากความเกิดและความดับเท่านั้นเอง ที่ปรากฏอย่างยั่งยืน ความหลงทำให้เรายึดถือหรือสำคัญมั่นหมาย ในสิ่งที่เป็นเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เสมือนหลับแล้วฝันไป พอตื่นขึ้นมาเหตุการณ์ในฝันนั้นก็เลือนหายไป มนุษย์เราเหมือนหลงอยู่ในความฝัน ไม่ได้รู้จักเท่าทันกับความจริงที่กำลังดำเนินไป ถึงแม้เราจะบอกกับตนเองและใครๆว่าไม่ได้หลับหรือฝัน ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชน คนหนาด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็อุปมาดังคนที่ตกอยู่ในวังวนแห่งความฝัน ในชีวิตไม่เคยได้สัมผัสกับความจริงแม้เสี้ยววินาที ทางออกจากความฝันเพื่อผันไปสู่ความเป็นจริง มันเป็นเรื่องไม่ง่าย หรือยาก หากแต่ขึ้นอยู่กับการคุ้นชินกับสิ่งที่เรียกว่าเก่าหรือใหม่ การตระหนักรู้ และระลึกได้อย่างมั่นคง แนบชิดไม่บิดเบี้ยวไปจากสภาพธรรม ที่กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้า ไม่มีการโหยหากับอดีตที่ผ่านมา ไม่ตั้งท่าคอยแส่หาสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ อาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับใครๆ ที่คิดว่าอยู่ไกลเกินเอื้อม แท้จริงแล้ว มันใกล้เพียงแค่จิตใจเรามีสติเท่านั้นเอง เมื่อไม่ลืมหลงพะวงกับสิ่งที่ล่วงไปแล้ว จิตใจจะซึมซับอาบรสด้วยสติปัญญาอย่างท่วนทั่ว แม้เพียงเสี้ยวแห่งวินาทีก็ทรงคุณค่าเกินประมาณ สำหรับผู้ยังยินดีในสงสาร ย่อมจะมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าแห่งสติปัญญา เพียงแค่ชั่วปัจจุบันขณะเท่าใดนัก ส่วนผู้เจริญสติปัฏฐานย่อมตระหนักรู้ อย่างทันท่วงทีว่า นี่เป็นทางเอก ทางออกจากความสำคัญมั่นหมายในปีเก่าปีใหม่ ขอเพียงใจได้ซึมซับอาบรสด้วยศีล สมาธิ ปัญญาอย่างต่อเนื่อง บุคคลนั้นย่อมจะมีโอกาสได้สัมผัสความใหม่ด้วยจิตใจที่พ้นโลก เมื่อถึงวันนั้นความประจักษ์แจ้งอย่างยั่งยืนถาวรย่อมปรากฏ ในฐานะ ที่ยังต้องดำรงอยู่ในโลกอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจตรงกัน จึงขออัญเชิญธรรมะมาเป็นข้อคิดและธรรมพรในปีพุทธศักราช 2557 นี้ ซึ่งมาในพระไตรปิฎกเล่มที่ 24 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 16 อังคุตตรนิกาย ทัสสกะ เอกาทัสสกนิบาต ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยสัมมัตตะจึงมีการบรรลุสวรรค์และมรรคผล ไม่มีการพลาดจากสวรรค์และมรรคผล เพราะอาศัยสัมมัตตะอย่างไรจึงมีการบรรลุสวรรค์และมรรคผล ไม่มีการพลาดจากสวรรค์และมรรคผล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความเห็นชอบ ย่อมมีความดำริชอบ ผู้มีความดำริชอบ ย่อมมีวาจาชอบ ผู้มีวาจาชอบ ย่อมมีการงานชอบ ผู้มีการงานชอบย่อมมีการเลี้ยงชีพชอบ ผู้มีการเลี้ยงชีพชอบ ย่อมมีความพยายามชอบ ผู้มีความพยายามชอบ ย่อมมีความระลึกชอบ ผู้มีความระลึกชอบ ย่อมมีความตั้งใจชอบ ผู้มีความตั้งใจชอบ ย่อมมีความรู้ชอบ ผู้มีความรู้ชอบ ย่อมมีความหลุดพ้นชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยสัมมัตตะ จึงมีการบรรลุสวรรค์และมรรคผล ไม่มีการพลาดจากสวรรค์และมรรคผลด้วยประการอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุริสบุคคลผู้มีความเห็นผิด มีความดำริผิด มีวาจาผิด มีการงานผิด มีการเลี้ยงชีพผิด มีความพยายามผิด มีความระลึกผิด มีความตั้งใจผิด มีความรู้ผิด มีความหลุดพ้นผิด สมาทานกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมให้บริบูรณ์ตามความเห็นอย่างไรแล้ว เจตนา ความปรารถนา ความตั้งใจ และสังขารเหล่าใด ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ ไม่เกื้อกูล เป็นทุกข์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเป็นทิฏฐิอันชั่วช้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพืชสะเดา พืชบวบขม หรือพืชน้ำเต้าขม อันบุคคลเพาะแล้วในแผ่นดินที่ชุ่ม ชื้นย่อมเข้าไปจับรสดินและรสน้ำอันใด รสดินและรสน้ำทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นรสขม เป็นรสเผ็ดร้อน เป็นรสไม่น่ายินดี ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะพืชเป็นของไม่ดีแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุริสบุคคลผู้มีความเห็นผิด มีความดำริผิด มีวาจาผิด มีการงานผิด มีการเลี้ยงชีพผิด มีความพยายามผิด มีความระลึกผิด มีความตั้งใจผิด มีความรู้ผิด มีความหลุดพ้นผิด สมาทานกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้บริบูรณ์ตามความเห็นอย่างไรแล้ว เจตนา ความปรารถนา ความตั้งใจ และสังขารเหล่าใด ธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ ไม่เกื้อกูล เป็นทุกข์ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะเป็นทิฏฐิชั่วช้า ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุริสบุคคลผู้มีความเห็นชอบ มีความดำริชอบ มีวาจาชอบ มีการงานชอบ มีการเลี้ยงชีพชอบ มีความพยายามชอบ มีความระลึกชอบ มีความตั้งใจชอบ มีความรู้ชอบ มีความหลุดพ้นชอบ สมาทานกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้บริบูรณ์ตามความเห็นอย่างไรแล้ว เจตนา ความปรารถนา ความตั้งใจและสังขารเหล่าใด ธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ความเกื้อกูล เป็นสุข ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เป็นเพราะทิฏฐิที่เจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพืชอ้อย พืชข้าวสาลี หรือพืชองุ่นอันบุคคลเพาะลงแล้วในแผ่นดินที่ชุ่มชื้น ย่อมเข้าไปจับรสดิน และรสน้ำอันใด รสดินและรสน้ำทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นรสที่น่ายินดี เป็นรสหวาน เป็นรสอันน่าชื่นใจ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชเป็นของดีแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุริสบุคคลผู้มีความเห็นชอบ มีความดำริชอบ มีวาจาชอบ มีการงานชอบ มีการเลี้ยงชีพชอบ มีความพยายามชอบ มีความระลึกชอบ มีความตั้งใจชอบ มีความรู้ชอบ มีความหลุดพ้นชอบ สมาทานกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ให้บริบูรณ์ตามความเห็นอย่างไรแล้ว เจตนาความปรารถนาความตั้งใจ และสังขารเหล่าใด ธรรมเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อผลอันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เกื้อกูล เป็นสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเป็นของเจริญฉันนั้นเหมือนกันแล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองรักษาอุดหนุนเพิ่มพูนให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และพระนิพพานสมบัติ เทอญ